วิธีลดน้ำหนักเร่งด่วนด้วย ไอ เอฟ ครับแบบ สิบหกทับแปด เห็นผลชัดเจนต้องทำแบบนี้ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยัง ไม่มีใครครับสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณครับ ลดน้ำหนักแบบไหนดีที่ทั้งง่ายและได้ผลสำหรับมือใหม่ครับ ขอแนะนำวิธีการลดน้ำหนักแบบ intermittent fasting ครับ หรือเรียกแบบสั้นๆว่า ไอ เอฟ ครับ ซึ่งการลดน้ำหนักแบบนี้ครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะคุ้นหูกันมาบ้างแล้วนะครับ เพื่อนๆ การลดน้ำหนักแบบ intermittent fasting นะครับผม หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือ ไอ เอฟ คือการจำกัดเวลาการกิน หรือการกำหนดครับระยะเวลาในการกินอาหารนั่นเองครับ เพื่อนๆ โดยครับไม่เน้นว่าจะต้องกินอาหารในปริมาณที่มากหรือน้อยครับ หรือว่าต้องกำหนดว่ากินอาหารอะไรบ้าง แต่เราจะเน้นการกินอาหารให้อยู่ในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เพื่อนๆ ทั้งนี้ครับ แม้ว่าจะไม่ได้กำหนดว่าเราควรกินอาหารอะไรได้บ้าง แต่ก็ควรเลือกกินสารอาหารที่ดีมีประโยชน์และเพียงพอกับพลังงานที่ร่างกายควรที่จะได้รับต่อวัน นะครับ เพื่อนๆ ไอ เอฟ ครับก็มีหลายสูตร สูตรที่ สูตร สิบหกทับแปด ครับ ก็คือการที่งดกินอาหาร สิบหก ชั่วโมง กินอาหารได้ แปด ชั่วโมงครับ และก็ยังมีสูตร สิบเก้าทับห้า นะครับ ก็คือการงดกินอาหาร สิบเก้า ชั่วโมง กินอาหารได้ ห้า ชั่วโมงครับ ก็ยังมีสูตร ยี่สิบสามทับหนึ่ง อีกครับ ก็คือการงดกินอาหาร ยี่สิบสาม ชั่วโมง กินอาหารได้ หนึ่ง ชั่วโมงครับ แต่ถ้าพูดถึง ไอ เอฟ ที่ทำง่ายที่สุดก็ต้องสูตร สิบหกทับแปด ครับ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการลดน้ำหนักที่เหมาะกับมือใหม่และผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักแบบง่ายๆครับ ไม่กระทบการกินในชีวิตประจำวันมากเกินไปนั่นเองครับผม ประโยชน์ของการทำ ไอ เอฟ ครับ ก็จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น โดยในช่วงที่เราอดนั่นร่างกายครับ จะเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งจะ ทำให้ไขมันลดน้ำหนักลง แถมยังช่วยลดไขมันสะสมรอบเอวครับ โดยเฉพาะไขมันไม่ดีอีกด้วยครับ โดยครับไม่ทำให้มวลกล้ามเนื้อลดลงไปอีกด้วยนะครับผม ผมจะยกตัวอย่างของผมในการทำ ไอ เอฟ แบบ สิบแปดทับหก ครับ ผมจะเริ่มทำก็คือกินตอนเที่ยงนะครับ ผมจะเริ่มนับตั้งแต่ตอนเที่ยงครับ เจ็ดโมงแล้วก็ตื่นนอนปกติครับ หลังจากนั้น แปดโมงครับ เราก็งดอาหารโดยเปลี่ยนดื่มน้ำเปล่า หรือจะเป็นน้ำอุ่นผสมมะนาวนะครับ เพื่อนๆ แล้วเราจะเริ่มช่วงเที่ยง เที่ยงครับ ผมก็เป็นช่วงเวลากิน ก็เราจะเริ่มเป็นกินอาหารกลางวันเน้นอาหารที่เป็นโปรตีน พวกผักใบเขียวแล้วก็มีพวกไฟเบอร์กากใยต่างๆครับ เช่นกะเพราไก่สลัดอกไก่ไข่ต้มรวมถึงผัดผักเกาเหลาหมูลูกชิ้นครับ แล้วก็ควรเพิ่มผักสดและก็นำครับ ควรเป็นข้าวกล้องข้าวซ้อมมือข้าวไรซ์เบอร์รี่จะดีมากๆครับ ช่วงเวลาสามโมงเย็นครับ ก็จะกินอาหารว่างเราจะเน้นโปรตีนและไขมันดี เช่นไข่ต้มหรือจะเป็นถั่วต่างๆ และพวกมันนึ่งข้าวโพดต้ม รวมถึงผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำครับ เช่นแอปเปิลส้มโออีกนะครับ เพื่อนๆ ช่วงเวลาหกโมงเย็นครับ เราก็จะเป็นกินเป็นอาหารเย็นครับ เราก็ควรลดแป้งเน้นผักและโปรตีน เพื่อให้อิ่มท้องครับ เช่นสุกี้น้ำไก่ สลัดผักอกไก่ สลัดทูน่า โยเกิร์ต ผักต้ม และก็รวมถึงน้ำพริกปลาทูนะครับ ช่วงยี่สองทุ่มครับ ก็คือช่วงเวลาที่เราอดโดยเราจะงดการกินอาหารครับ จนถึงมื้อเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนดูแล้วตารางนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม แล้วก็อย่าลืมครับ เราต้องคำนึงถึงสารอาหารและพลังงานที่ร่างกายของเราควรได้รับต่อวันด้วยนะครับ ถ้าอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลครับ เราก็ควรออกกำลังกายร่วมด้วยจะดีมากๆครับ แล้วก็อย่าลืมลดหวานมันเค็มครับ ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งทางที่จะช่วยให้เราครับลดน้ำหนักได้ผลดีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตร ไอ เอฟ สิบหกทับแปด ลองไปทำกันดูครับผม และครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน